แรก ของนางเอกสาวดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ สู่อ้อมใจ ภายในวัดของหลวงพ่อโม ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ ชีวิต ต้องต่อสู้บนผืนเวทีการแสดงลิเกอาชีพมาโดยตลอด จากวันนั้นจนถึงวันนี้ นางเอกสาวปริญญาตรี มากด้วยความสามารถ เป็นที่ยอมรับของคนในวงการลิเกไทย และบรรดาท่านผู้ชมที่ให้ความรักเธอ ลูกสาว หลานสาวคนนี้ ขอรับใช้ด้วยคุณภาพของศิลปะลิเกไทย ดวงเก้า ลูกสาวพ่อแก่ ทุกรูปแบบ จะลงศิลปะอันงดงาม ด้านลิเกไทย ทั้งลำทั้งร้องและบทบาทการแสดง สองดาวตลกครับ นฤมลคนหน้าเดิม และน้องไมค์ ดวงเก้า ลูกสาวพ่อแก่ ฝากไว้ด้วยช่วยกันอุ้มชูครับ
สาวบ้านป่า หน้า ตัง ปันปัน หากความเจริญเรืองรุ่ง ที่เที่ยวทองคือท้องทุ่ง ส่วนเรื่องมีกรุงห่างเหิน ขาดแสงสี ที่สดใส มีป่า พงไพรเป็นเพื่อน ไม่เคยนอกโลกอยู่กับเรื่อง ที่คาดถึงคาน มีพี่ ชายหลอกพูดหยอกล้อ ก็สุขเพียงพอ เพลิดเพลิน
กราบขอบพระคุณครับ
อ๋อ
ความรู้สึกดีๆ ดวงใจทุกๆดวงครับของบรรดาท่านผู้ชม รักแท้รักที่บริสุทธิ์มอบให้กับดวงเก้า ลูกสาวพ่อแก่ ยืนหยัดอยู่ในตำแหน่งผู้นำทีมงานในปัจจุบัน
มีป้ายไฟด้วย ขอบคุณป้ายไฟนะคะ
น้องก้าว
จ้า
ไม่ร้องไง
อะไร
ไม่ร้องเหรอ
ก็ลองไปสิ
ร้องไปสิ
ไม่ร้องหรอก
แหม ถ้าเสียงไม่ดีนะไม่ร้อง
โชว์ความสวย
จ้า รอเขาไปรับอะไรแป๊บนึง
อืมไม่มีหรอกแฟนคลับ
ไม่มีมีไหมล่ะ
ขอบพระคุณมาก
ยังไม่มา
เป็นกำลังใจที่ดีให้กับลูกสาว
ฉันก็ยังไม่มาอยู่เชียงใหม่
ที่จะต่อสู้บนเวที
ขอบคุณสำหรับความรักและก็ความเมตตาที่มอบให้กับดวงเก้าด้วยนะคะ
น่ะ
ขนาดฝนตกอยู่รอดวงเก้าอยู่เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไม่ทิ้งดวงเก้า ขอบคุณพี่ติ๋ม
ขอบคุณนะคะ
พี่จ๋า อ๋อ เรียกเบาๆก็ได้
ตอนนี้
เผื่อไม่ได้ยินสโหน
จ้า
พี่น่ะชื่อว่าเสนียด
รับรางวัลก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่แจ๋วนะคะ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับการต้อนรับวันนี้คณะท่านเจ้าภาพ มาทำสัญญาสาม งานด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์พบกันยี่สิบเก้านะครับพฤศจิกายนลานนำโชคแสงเมืองนะครับแล้วก็สิบห้าเมษายนครับ
ขอบคุณพี่มากนะถ้าสนองไม่ได้พวกพี่สองคนทุกวันนี้สนองคงเหงาแย่เลย
ใช่สิเป็นของธรรมดา พี่เนี่ยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่มาอยู่กับสโหน่เพราะว่าพี่น่ะรักสโหน่เหมือนน้องสาว
ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่
แต่สโหน่ก็มีพี่ชายพี่ชายสโหน่น่ะดูดู
ไม่พูดถึงพี่พันธุ์เลย
ทำไม
วันวันอาจจะทำงาน
หวังอะไร
กว่าจะกลับถึงบ้านก็ค่ำ
ก็นั่นน่ะสิไปทีนะเจ็ดวันมั่งสามวันมั่ง
เออ เดี๋ยวนะ ของในครัวขาดนี่นาวันนี้เดี๋ยวพี่พันธุ์กลับมาสโหน่ก็โดนดุอีกแน่ๆเลย
ตายแล้วอะไรก็ขาดหมดเลยใช่ไหมถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฝนก็หยุดตกแล้วเราไปเก็บผักบุ้งกันไหม
ไปไปพี่ไปเก็บผักบุ้งเก็บให้เยอะเลยเหลือได้เอาเก็บไปขายด้วยเลย
แล้วก็แกงส้มให้ให้พี่
หารายได้เสริม
ดีมาก
เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเปลี่ยนขนตาด้วยนะ
ทำไม ไม่สวยเหรอ
สวยจ้ะสวย
พี่ว่าพี่เด่นกับเพื่อนเลยนะสามคนเนี้ย
นี่รู้สึกว่าขนตาขนตาเธอจะเปียกใช่ไหม
ดีนะมึงเรียกขนขนตาเมื่อกี้มึงจะเรียกขนเท้าแล้วโถ่เวร
โอ้ เสียงตบมือหน่อยแล้ว
ตามคำขอนะครับ แม่แม่พี่พี่ดวงเก้าจัดให้นะครับ บทบาทสโหนบ้านทุ่งสโหนทอง
มาฟังดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ร้องทำนองแหล่เคยแพ้คำพรดวงเก้า ก้มกราบเจ้าภาพเป็นกลอนเจ้าภาพรับพรเป็นกลอน พัน
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับรางวัลน้ำใจ
คุณพี่ลูกหมูนะคะ ให้เงิน เต็มห้องให้ทองเต็มหาบถูกโลกพวกลาบรวยทรัพย์ สัน อย่าจนอย่าเจ็บมีเงินเก็บร่วมกัน ร่ำรวยร้อยล้านเบิกบานสบาย
ขอบารมีของหลวงพ่อโตครับ
นิทาน
ปกป้อง
หาเงินคล่อง
บรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน
คล่อง รวยพี่รวยน้องรวยหน้ารวยนายเรื่องรารมผู้ชมยิ่งชายพ่อค้าแม่ขายกำไร ร่ำรวย จะนึกสิ่งใด อานึกอานึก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  จะนึกสิ่งใด ให้ได้สิ่งดีร่ำรวยทุกปี อย่ามีเจ็บป่วยให้โชคมาหนุนให้บุญอำนวยสุขทั้งร่ำรวยลูกช่วยโอ้ยชัย ขอบคุณชัยนาทนะคะ ขอให้กิจการข้าวสารร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดินทางไกลไกลทั้งไป ทั้งกลับ ขอบคุณค่ะคุณแม่นะคะ ที่มีโชคลาภอย่าได้รับเรื่องร้ายมีลูกมีหลานอย่ารับอันตราย มีลูกมีหลาน อย่ารับอันตราย อย่าให้ โพยภัย ใดๆแผ่ว ผ่าน ไปพี่ไปไปกันไปเถอะ
ขอบพระคุณครับ ชมกันต่อเลยครับรักที่ถูกลืม
หนูจับมือได้แล้ว
ตามคำขอนะครับ แม่แม่พี่พี่ดวงเก้าจัดให้นะครับ บทบาทสโหนบ้านทุ่งสโหนทอง
ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ร้องทำนองแหล่เคยแพ้คำพรดวงเก้า ก้มกราบเจ้าภาพเป็นกลอนเจ้าภาพรับพรเป็นกลอน พัน
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับรางวัลน้ำใจ
คุณพี่น้องโหนะคะ ให้เงิน เต็มห้องให้ทองเต็มหาบถูกฉลกพวกลาบรวยทรัพย์ สัน อย่าจนอย่าเจ็บมีเงินเก็บร่วมกัน ร่ำรวยร้อยล้านเบิกบานสบาย
ขอบารมีของหลวงพ่อโมครับ
เธอ
ปกป้อง
หาเงินคล่อง
บรรดาผู้ชมทุกท่าน
คล่อง รวยพี่รวยน้องรวยหน้ารวยนายเรื่องรารมผู้ชมยิ่งชายพอค้าแม่ขายกำไร ร่ำรวย จะนึกสิ่งใด อานึกอานึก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  จะนึกสิ่งใด ให้ได้สิ่งดีร่ำรวยทุกปี อย่ามีเจ็บป่วยให้โชคมันดลให้บุญอำนวยสุขทั้งร่ำรวยลูกช่วยโอ้ยชัย ขอบคุณคุณชัยนาทนะคะ ขอให้กิจการข้าวสารร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดินทางไกลไกลทั้งไป ทั้งกลับ ขอบคุณค่ะคุณแม่นะคะ ที่มีโชคลาภอย่าได้รับเรื่องร้ายมีลูกมีหลานอย่ารับอันตราย มีลูกมีหลาน อย่ารับอันตราย อย่าให้ โพยภัย ใดๆแผ่ว ผ่าน ขอบคุณ ไปพี่ไปไปกันไปเถอะ
ขอบพระคุณครับ ชมกันต่อเลยครับรักที่ถูกลืม